ถ้าได้พรหนึ่งข้อหนูจะขอให้หนูติดหนึ่งในเจ็ดนะคะ แล้วก็ อืมอีกหลายอย่างค่ะที่หนูอยากขอแต่ว่า พี่เขาบอกว่าขอได้อย่างเดียวค่ะ หนูเตรียมความพร้อมมาห้าสิบห้าสิบค่ะ อ้าวแล้วทำไมไม่เต็มร้อยจังเลยอ่ะ มันก็บวกเท่ากันนะคะ
คนต่อไปเขาบอกคนอื่นยังไงเขาไม่รู้แต่สำหรับน้องเมย์แล้วจัดเต็มน้องเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรวรันวงศ์ลีค่ะ ชื่อน้องเมย์ค่ะ อายุแปดขวบค่ะ
นี่ ชุดวันนี้ที่น้องเมย์ใส่มาใครออกแบบใครเลือกให้คะ
ก็คุณแม่แล้วก็คุณยายค่ะ
ช่วยกันเลือกหนูชอบไหมลูก
ชอบค่ะ เพราะว่ามันแปลกดีค่ะ
นี่ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
จบดีแล้วหยุดดีแล้วหมดไปแล้ว เอากันแล้วอย่ารื้อฟื้นขอฉันคิดเรื่องอื่นๆใช้ชีวิตแบบส่วนตัว ได้ไหม ก็ไม่ต้องรับรู้ฉันเคยรักรักยังไง ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันแรงเท่าไร ก็ไม่ต้องรับรู้ทิ้งฉันแล้วฉันเป็นไง รู้ไปก็เท่านั้น แค่คนรักที่ หายแค่ความรักหนึ่งผ่านไปเหมือนเขา ถึงทุกครั้งจะแรงยังไงคงจะมีบางทีมันก็แพ้ ก็แค่น้ำตามันไหลแค่นอนพักไม่ นานก็สามารถ ที่เสียก็เธอไปบอกเลยฉันได้แค่เสียใจแต่ไม่แค่ No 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 ก็แค่น้ำตามันไหลแค่นอนพักหลับตาเราก็รักไหม สิ่งที่เสียก็เธอไป ฉันแค่เสียใจ แต่ไม่แค่
น้องเมย์รับไปหนึ่งร้อยสี่สิบสามคะแนนค่ะ พี่เป๊กคะ พี่เป๊กชอบอะไรทั้งหมดในตัวน้อง
บอกว่าชอบน้องมาก อย่างเงี้ย
หน้าตาเขาไปหมดเลย
ที่บ้านเนี่ยถ้วยรางวัลเป็นโหลครับ จริงๆ
จริงเหรอ
จริงฮะ เยอะมาก
ถ้วยเยอะมาก โอ้เก่ง
ถ้วยรางวัล
ครูฟ้าใสคะเชิญค่ะ
ลูกทุ่งเหรอฮะ
ได้ไหม
ลูกทุ่งไหวไหมคะน้องเมย์
ได้ครับ สักนิดลูก
เชิญค่ะ
นี่
สาวคนดำคือน้อง ให้ได้น้อง สิจองไปซ้อม บอ สายผู้ฟังลำเพลิน
เอาเด็กคนนี้ใส่ถุงให้ผมเลย
สงสาร